ครับวันนี้เราจะใช้กล้องหน้านะครับ โอเคครับ เมื่อกี้หมาหมามันมานะครับ แล้วก็กลับไป นะครับดูมันไล่นะครับแม่มันมานะครับ โอเคครับ ไม่ใช่ แม่มันก็ไม่รู้อะไร นะครับ เมื่อกี้แม่พูดนะครับ เรามีภารกิจแล้วครับ โอเคครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ หน้าก็ไม่เคยขาวนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรม เอาถ้าผมถ่ายกล้องหน้านะครับ ผมจะมีกิจกรรมที่ไม่มีกิจกรรมที่อะไรหรอกว่า ทำกิจกรรมไม่เป็นนะครับ ผมก็จะเอาโทรศัพท์วางไว้โต๊ะนะครับ แล้วก็ทำอะไรให้ผู้คนดูนะครับ ถ้าผมเอาวางไว้ถ้าผมใช้กล้องหน้านะครับ เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ โอเคครับเราจะมาเล่นไม้นะครับแป๊บเดียวนะครับ แป๊บนึงนะครับ เล่นที่สบายๆนะครับนี่ครับไม้ครับ เดี๋ยวครับเออ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนที่สี่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเออไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้เดี๋ยวนะครับ ผมจะเรียงไม้เนี่ยครับ ผมจะใช้กล้องหน้านะครับ โอเคครับขอบคุณครับ